วังเก่าแห่งความทรงจำ ในจังหวัดเล็กๆทางภาคเหนือของประเทศไทย มีวังเก่าที่ถูกทิ้งร้างมานานหลายปี วังนี้เคยเป็นที่อยู่อาศัยของเจ้าขุนมูลนายในสมัยก่อนเมื่อการเมืองเปลี่ยนแปลง และตระกูลเจ้าขุนมูลนายสูญเสียอำนาจวังจึงถูกทิ้งร้าง และกลายเป็นที่ร่ำลือในเรื่องของความหลอกหลอน วันหนึ่งนักเขียนหนุ่มชื่อพิทักษ์ตัดสินใจเดินทางไปยังวังเก่าเพื่อตามหาแรงบันดาลใจในการเขียนนิยายใหม่ เขาหวังว่าจะพบเรื่องราวที่น่าสนใจจากวังที่ถูกลืมนี้ พิทักษ์เข้ามาถึงวังเก่าที่มีสภาพทรุดโทรมและเต็มไปด้วยฝุ่นละอองภายในวังมีห้องหลายห้องและบันได ที่สลับซับซ้อนพิทักษ์เริ่มสำรวจพื้นที่และพบกับของเก่าแก่ที่ถูกทิ้งไว้ ขณะที่เขากำลังสำรวจห้องหนึ่งเขาพบกับกระจกบานใหญ่ ที่มีกรอบไม้ประดับอย่างประณีตกระจกนี้มีลักษณะที่ดูเหมือน จะเป็นจุดศูนย์กลางของความรู้สึกแปลกประหลาดที่เขารู้สึก เมื่อพิทักษ์ทำความสะอาดกระจกเขาพบว่าภาพในกระจกเริ่มเคลื่อนไหว และเผยให้เห็นวิญญาณของหญิงสาว ในชุดไทยโบราณหญิงสาวมีสีหน้าที่เศร้าสร้อย และมีดวงตาที่เต็มไปด้วยความเศร้า วิญญาณนั้นเริ่มสื่อสารกับพิทักษ์และบอกเขาว่าเธอชื่อดวงใจ เธอถูกฆ่าตาย ในวังนี้เพราะความอิจฉา และความผิดหวังในความรักความรู้สึกของเธอยังติดอยู่ที่นี่ ไม่สามารถไปสู่สุคติได้ พิทักษ์เริ่มค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับดวงใจ เขาไปที่หอจดหมายเหตุของจังหวัดและค้นพบประวัติศาสตร์ของวังเก่าดวงใจเป็นหญิงสาวที่มีความรักกับเจ้าขุนมูลนายแต่ถูกหักหลังโดยคนใกล้ชิด และถูกฆ่าในวัง พิทักษ์พบว่าการฆาตกรรมของดวงใจเป็นเหตุการณ์ที่สร้างความเสียหาย ให้กับตระกูลเจ้าขุนมูลนาย และทำให้วังถูก่อทิ้งร้างเขาตัดสินใจที่จะช่วยดวงใจให้พ้นจากความทุกข์ทรมาน พิทักษ์ไปหาพระในวัดใกล้เคียง เพื่อขอคำแนะนำในการทำพิธีบูชา เพื่อช่วยปลดปล่อยวิญญาณของดวงใจ พระเห็นด้วย และแนะนำให้พิทักษ์เตรียมเครื่องบูชาและดอกบัวขาวสำหรับพิธีบูชา ในคืนที่กำหนดพิทักษ์กลับไปที่วังเก่าเขาตั้งเครื่องบูชาและดอกบัวขาวไว้หน้ากระจก และเริ่มสวดมนต์ตามคำแนะนำของพระ ขณะที่พิธีบูชาดำเนินไปภาพในกระจกเริ่มเคลื่อนไหว และเผยให้เห็นวิญญาณของดวงใจอีกครั้งดวงใจเริ่มพูดคุยกับพิทักษ์และเล่าให้ฟังถึงความทุกข์ทรมานที่เธอได้รับ เธอขอบคุณพิทักษ์ที่มาช่วยและบอกว่าเธอรู้สึกถึงความหวังในการได้ไปสู่สุคติการทำพิธีบูชาเป็นสิ่งที่เธอรอคอยมานาน พิธีบูชาดำเนินไปจนเสร็จสิ้นวิญญาณของดวงใจเริ่มสลายกลายเป็นแสงสว่างและหายไปในอากาศวังเก่ากลับมาสงบ และไม่มีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นอีก พิทักษ์รู้สึกภูมิใจและมีความสุขที่สามารถช่วยให้ดวงใจได้รับการปลดปล่อยเขาเก็บบันทึกประสบการณ์ของเขาไว้เพื่อแบ่งปันกับคนอื่น หลังจากพิธีบูชาวังเก่าได้รับการซ่อมแซมและปรับปรุงใหม่ ชาวบ้านเริ่มพูดถึงการเปลี่ยนแปลงที่ดีในวังและมองว่ามันเป็นสถานที่ที่มีความสงบ พิทักษ์เริ่มเขียนนิยายเกี่ยวกับประสบการณ์ของเขาและเรื่องราวของดวงใจนิยายของเขาได้รับความนิยม และเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อ่าน พิทักษ์ได้รับข้อเสนอให้สำรวจสถานที่ลี้ลับอื่นๆ และช่วยเหลือวิญญาณที่ทุกข์ทรมานการเดินทางใหม่ของเขานำเขาไปพบกับเรื่องราวและประสบการณ์ที่น่าสนใจ เขาเริ่มใช้ชีวิตด้วยความหวังและความทุ่มเทในการช่วยเหลือวิญญาณและค้นหาความจริงเกี่ยวกับตำนานในสถานที่ พิทักษ์ได้เรียนรู้ว่าการช่วยเหลือวิญญาณที่ทุกข์ทรมานและค้นหาความจริงเป็นสิ่งที่มีความหมายอย่างลึกซึ้งงอ เขาหวังว่าการเขียนนิยายและการแบ่งปันประสบการณ์ของเขาจะช่วยให้คนอื่นเข้าใจ และเรียนรู้เกี่ยวกับวิญญาณและความทุกข์ทรมาน เขาสิ้นสุดการเดินทางด้วยความภาคภูมิใจในสิ่งที่เขาทำและหวังว่าจะสามารถช่วยเหลือวิญญาณอื่นๆ และค้นพบความจริงใหม่ๆ ในอนาคต